เมนูอร่อยอีกแล้ว มื้อนี้ทอดปลาปลานิลค่ะ ทอดปลานิลตัดหัว ทอดสามโตค่ะ กินกับน้ำจิ้มพริกตำพริกสดคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ทอดปลานิลเป็นพระเอก เมนูอาหาร เมนูอาหารทอดปลานิลเป็นพระเป็นพระเอก ทอดกินกับน้ำจิ้มเนาะค่ะ มื้อนี้มีสองอย่างค่ะ มีแกง แล้วก็ทอดปลานิลกินกับน้ำจิ้มตำพริกขี้หนูสดนี่แหละค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยทอดปลานิลสามตัว กินกับน้ำจิ้มตำพริกขี้หนูสดแซ่บๆคือเก่าค่ะมื้อนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้กินเมนูทอดปลาทอดปลานิลค่ะ แต่ว่าตัดหัวออกทอดแต่โตเอาแต่เนื้อเนาะค่ะ เพราะว่าหัวมันเวลาเราทอดเราก็กินบ่ได้อยู่แล้ว มื้อนี้มีผลไม้มีพุทราค่ะ พุทรานี่ของกาฬสินธุ์แซ่บๆเนี่ยค่ะ หวานกรอบ